ตอนนี้หูฟังยอดฮิตน่าจะไม่พ้นหูฟังที่เป็นรูปแบบที่มีหูแมว Cat Ear เพิ่มเข้ามาให้นะครับ วันนี้ผมมีอีกตัวมานำเสนอสำหรับแบรนด์นี้ ผมมากับตัวไหนนะครับ ผมมากับ Onikuma X11 ซึ่งจริงๆ ผมรีวิวไปแล้วสำหรับรหัสนี้นะครับ X11 ตัวเดิมใครอยากเข้าไปดูสามารถกดเครื่องหมายตกใจตรงนี้ได้ แต่วันนี้นะครับผมมากับรูปแบบที่พัฒนาแล้วมีหูแมวเพิ่มเติมเข้ามาให้นะฮะถือว่าจัดเต็มมากๆนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ชมกันว่าลักษณะจะเป็นยังไงมีให้ดูถึง 3 สีในวันนี้คือสีชมพู สีม่วงและสีดำจะเป็นยังไงตอบโจทย์กับทุกคนไหมลองไปตัดสินใจกันดูนะครับสำหรับหูฟังตัวนี้ในท้องตลาดมีให้เลือกถึง 3 แบบด้วยกันนะครับคือสีชมพู สีดำและสีม่วง ซึ่งทั้ง 3 สีมีความแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงเลือกสีที่เหมาะสมกับตัวเองได้เลย ตัวกล่องจะบอกรายละเอียดจุดเด่นมาค่อนข้างชัดเจนนะครับบวกกับหูฟังจะมีหูแมวมาให้ด้วยเป็นเอกลักษณ์ของหูฟังตัวนี้โดยเฉพาะซึ่งโดดเด่นมากๆ สเปคการใช้งานของเขาตัวนี้ driver อยู่ที่ 50มิลลิเมตรนะครับส่วนการรับเสียงอยู่ที่ 20 เฮิรตซ์ถึง 20,000 เฮิรตซ์สำหรับย่านเสียง ไมโครโฟนเป็นรูปแบบ omni รับเสียงด้านเดียว ที่ขาดไม่ได้เลยคือน้ำหนักนะครับอยู่ที่ 483 กรัมเบามากๆนะครับสำหรับหูฟังตัวนี้ใส่ได้ในระยะเวลาที่ยาวนานอย่างแน่นอน สิ่งที่เขามีมาให้มีอะไรบ้างคู่มือการใช้งานสามารถเปิดอ่านและใช้งานกันได้สำคัญคือไมโครโฟนที่แยกจากตัวหูฟังได้อีกด้วยสำหรับคนที่รู้สึกว่าไม่ได้ใช้งานสามารถถอดเก็บไว้ได้ พร้อมทั้งยังมีสายแยกสัญญาณ TRS ที่สามารถนำมาใช้งานเพื่อแยกสัญญาณให้ไมโครโฟนและหูฟังได้อีกด้วย ที่ขาดไม่ได้คือหูฟังนะครับที่เขามีมาให้ถือว่าสวยงามมากๆ เดี๋ยวรอค่อยไปชมกันว่าจะเป็นยังไง เพียงเท่านี้ยังไม่พอนะครับทุกคนเดี๋ยวต่อไปผมจะให้ทุกคนได้ชมกันนะครับว่ารูปแบบดีไซน์การออกแบบและวัสดุของเขาเนี่ยจะตอบโจทย์สำหรับทาสแมว อย่างที่ผมบอกไหมทุกคนลองไปตัดสินใจกันดูนะฮะ หูฟังเป็นรูปแบบ Stereo Gaming Headset แยกสัญญาณหูฟังได้ผ่านแจ็คที่มีมาให้ในตัวกล่องถือว่าเยี่ยมมากๆ จุดเด่นลักษณะภายนอกหูฟังจะมีไฟ RGB มาให้ มีความเป็นเกมมิ่งสุดๆ ที่ขาดไม่ได้คือมีหูแมวมาให้ด้วยทำให้มีความโดดเด่นมากๆ ตอบโจทย์มากๆสำหรับคนที่เป็นทาสแมวโดยเฉพาะเลยนะครับ ไมโครโฟนสามารถถอดแยกจากตัวหูฟังได้ซึ่งเจ๋งมากๆ สามารถปรับระดับได้ถึง 360 องศาด้วยกัน ใช้ได้ทุกระดับตามความเหมาะสมเลยนะครับ พร้อมกับการปรับของหูฟังที่สามารถปรับได้ถึง 12 ระดับ ซึ่งมีความละเอียดพอสมควรสำหรับส่วนตรงนี้ ต่อมาคือส่วนของ Inline Control ที่สามารถปรับระดับเสียงความดังเบาของหูฟัง และจุดเด่นคือปุ่มสำหรับการเปิดปิดไมโครโฟน ออกแบบมาเพื่อให้ทุกคนใช้งานได้อย่างสะดวกมากยิ่งขึ้น กรณีที่ทุกคนอยากจะตัดสัญญาณไมโครโฟนก็สามารถทำได้โดยกดที่ปุ่มนี้ถือว่ายอดเยี่ยมมากๆเลยนะครับ วัสดุเป็นพลาสติกบวกแกน metal panel แบบบางที่ตัวหูฟังแต่น้ำหนักเบานะฮะ ใครอยากใช้งานในระยะเวลาที่ยาวนานตอบโจทย์อย่างแน่นอน ด้านบนจะมีหนังเทียมคุณภาพดีไม่ระคายเคืองระหว่างการใช้งาน บวกกับขนาด driver ของหูฟังอยู่ที่ 50 มิลลิเมตรขนาดใหญ่สุดพร้อมหนังเทียมคุณภาพสูงหุ้มมาให้ด้วย บวกกับผ้าซับเสียงแบบบาง 2 ชั้นไม่หนาและไม่อับชื้นระหว่างการใช้งานอย่างแน่นอน สุดท้ายคือสายเป็นรูปแบบสายถักขนาดกลางพร้อมพอร์ต TRS บวก USB สามารถใช้งานกับสายสมาร์ทโฟนได้ ทั้งยังมีสายสำหรับใช้งานกับ PC แยกสัญญาณ TRS ไมค์และหูฟังที่มีมาให้ในตัวกล่อง ถือว่าครบมากๆ หน้าตาสอบผ่านแล้วนะครับ ดีไซน์สเปคทุกอย่างสำหรับผมสอบผ่านหมดเลย ให้ผ่านหมดเลยนะครับสำหรับตัวนี้ใครที่เป็นทาสแมวและชอบสีพาสเทลโดยเฉพาะนะครับ ต่อไปด่านสุดท้ายแล้วนะครับ นั่นก็คือส่วนของเสียงลองไปฟังกันว่าลักษณะเสียงจะเป็นยังไงนะฮะ ทุกคนได้ยินเสียงกันชัดไหมครับ นี่คือเสียงจากไมโครโฟน Onikuma X11 Cat Ear นะฮะ เป็นยังไงกันบ้างนะครับ เสียงเป็นยังไงกันบ้าง ทาสแมวหลายๆ คนหรือสายพาสเทลหลายๆ คนถูกใจกันไหมครับ มี 3 สีในท้องตลาดไม่พอเสียงไมค์ผมเชื่อว่าทุกคนน่าจะ confirm ได้แล้วว่าน่าใช้หรือเปล่านะครับ จากตัวเดิมเนี่ยสเปคเดียวกันเลยนะครับ เสียงก็จัดจ้านพอสมควรเลยสำหรับตัวนี้นะฮะ ลองตัดสินใจกันดูนะครับ ผมต่อไปผมจะพาไปฟังเสียง noise cancelling ของเขากันบ้างว่าลักษณะการตัดเสียง noise เนี่ยจะสามารถทำงานได้ดีขนาดไหนลองไปฟังกันนะครับ แค่ตัวเดิมที่เคยรีวิวไปแล้วนะครับก็ถือว่าสุดยอดแล้วนะครับ เจอตัวนี้ที่มีหูแมวเพิ่มเข้ามาให้ถือว่าคุ้มสุดๆเลย ทุกคนสามารถสั่งซื้อกันได้นะครับ ลิงก์ทุกอย่างผมแปะให้ด้านล่างหมดแล้วพร้อมราคาสั่งซื้อกันเข้ามาเยอะๆ สุดท้ายอย่าลืมนะครับกด Subscribe ผมด้วย ขอบคุณสำหรับการรับชมครับ